โรงเรียนวัดหงษ์ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดหงษ์ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ สิบเอ็ด บ้านศรีสะแรด ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสิบเจ็ด คน บริหารงานโดยนายจรูญวิชิตศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหงษ์ มีข้าราชการครูและบุคลากร ทั้งสิ้น ยี่สิบ คน มีการบริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันที่ว่า โรงเรียนเป็นสถานที่เพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น อยู่ในสังคมยุคใหม่ ได้อย่างมีความสุข จากวิสัยทัศน์ในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนวัดหงษ์ได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงาน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงานได้แก่ งานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป โดยมีการดำเนินงานในแต่ละกลุ่มงานดังนี้ งานวิชาการ ในด้านหลักสูตร สถานศึกษาได้พัฒนาหลักสูตร สถานศึกษา ให้เป็นปัจจุบันมาอย่างต่อเนื่อง ในด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในด้านการอ่าน วิเคราะห์ และเขียน ตามมาตรฐานที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ในระดับก่อนประถม เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับประถมศึกษา ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม อ่านออกเขียนได้และมีความสามารถในการคิดคำนวณ ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง และอ่านคำยากได้ ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน โดยมีผลคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา และสถานศึกษาได้นำผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต มาวิเคราะห์และวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ในด้านการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ ท่องคำศัพท์ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย มีโครงการเสนอภาษาไทยวันละคำให้แก่ผู้เรียน สอดคล้องกับระดับชั้นและความสามารถของผู้เรียน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพและการทำงาน ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ งานบริหารงานบุคคล ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาส่งเสริม วินัยคุณธรรม จริยธรรม แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองอันก่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และสถานศึกษามีการวางแผนอัตรากำลัง สอดคล้องกับ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารศึกษาครูและนักเรียน ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ได้รับรางวัล Best Practice ระดับดีเยี่ยม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการ และมีการนิเทศภายใน อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง เพื่อให้คำปรึกษาคำแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านงบประมาณ ด้านการเงินการบัญชีและพัสดุ สถานศึกษามีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน มีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุครุภัณฑ์ ที่สนองต่อความจำเป็นในการจัดการศึกษา มีระบบกำกับ ควบคุมดูแลบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำบัญชีพัสดุทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ ที่เป็นปัจจุบัน และสถานศึกษามีการจัดทำระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน มีการรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปี ต่อผู้บริหารและหน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านงบประมาณสถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการกิจกรรมและการใช้งบประมาณสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำกับติดตามตรวจสอบประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงานประจำปี มีการควบคุม ระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านบริหารงานทั่วไป ด้านการบริหารยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษา จัดสถานที่ สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนได้ปลอดภัย ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ครูจัดสภาพห้องเรียน สะอาด เป็นระเบียบปลอดภัยและเกิดบรรยากาศในการเรียนรู้ และโรงเรียนมีระบบสุขาภิบาลที่ดี ด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานสถานศึกษามีการ ประกาศเจตนารมณ์สุจริต มีการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและการสร้างเครือข่าย สถานศึกษาจัดทำโครงสร้างการบริหารงานสี่งาน และคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ระบุหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ให้ขวัญและกำลังใจยกย่องเชิดชูเกียรติผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา ด้านการใช้ ไอ ซี ที สนับสนุนการจัดเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นจัดให้มีระบบอินเทอร์เน็ต สื่อและเทคโนโลยีเช่นโทรทัศน์คอมพิวเตอร์ในห้องเรียน และพร้อมใช้งานได้อย่างเต็มที่ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถประยุกต์ การใช้สื่อเทคโนโลยี มาใช้ในการดำเนินงานและการเรียนการสอน สถานศึกษาพัฒนาเว็บไซต์ และสื่อโซเชียลมีเดียเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานด้านการต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนผู้ปกครองโรงเรียนวัดหงษ์ ขอขอบคุณท่านคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาทุกท่าน ที่ได้ออกติดตามตรวจเยี่ยมนิเทศและกำกับติดตาม ตรวจสอบประเมินผลโรงเรียนวัดหงษ์ในครั้งนี้ขอบคุณครับ